ปิดราคาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Civic นะคะสามรุ่นย่อยนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ขุมพลังนะคะ มีทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ
ในส่วนของราคาออยขึ้นไว้ด้านบนนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Civic eHEV เกรดรุ่น Top อาร์ เอส นะคะ มาพร้อมกระจังหน้ากันชนหน้าดีไซน์ใหม่สปอร์ตยิ่งกว่าเดิม พร้อมโลโก้สัญลักษณ์ อาร์ เอส หน้าหลัง ในส่วนของเซ็นเซอร์มีให้ด้านหน้า สี่ จุด และด้านหลัง สี่ จุดค่ะ มาพร้อมกับล้อลายใหม่ matte black ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ห้องสัมภาระท้ายกว้างขวางบรรทุกของได้เยอะ และสามารถพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ เครื่องเสียงลำโพงโบส สิบสอง ตำแหน่งภายในหรูหราทันสมัยสปอร์ตพรีเมียม ตกแต่งด้วยสีดำ gloss black พร้อมกับกรอบสีแดง ภายในวิ่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงทั้งหมดค่ะ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว Advanced Touch พร้อมรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และมี Google Built-in ที่ติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น แอร์ผู้โดยสารตอนหลังตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่น หรือนัดมาดูรถจริงได้ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบ ศูนย์จุดหกเก้า ค่ะ เครื่องยนต์ eHEV ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดหกเก้า พร้อม Honda Exclusive Care ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ